น่าจะถึงเวลาที่เราต้องไปเดทแล้ว museum ของต่างประเทศอะมันเป็นที่เดท
เฮ้ยน่ารัก น่ารัก
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่ร้านเจอ้วนข้าวมันไก่ค่ะ แถวมอเกษตร ร้านนี้เนี่ยก็จะเป็นร้านที่สมัยเรียนเราก็จะมากินข้าวมันไก่เจอ้วนบ่อยๆ เพราะว่าวันนี้เรามีนัดกับคุณหลินว่าเราจะไปเดิน museum กันก็คือ MOCA Museum นั่นเองนะคะ
ฮ่า
เฮ้ยมาแล้วเหมือนให้คิว เธอมีอะไรมาอีกแล้ว
ต้องอธิบายก่อนว่าช่วงเนี้ยฉันทำ fasting
Fasting IF
IF
คือกินได้กี่โมง
เราเลือกเที่ยงถึง2 ทุ่ม
นั่นหมายความว่าตั้งแต่ตื่นมาคือยังไม่ได้กินอะไรเลยเหรอ
ยังไม่ได้กินกินแค่น้ำเปล่า
คือเราอ่ะไม่เคยทำเงี้ยเราก็ไม่รู้เรารู้สึกแค่ว่าตื่นเช้ามาภายใน1 ชั่วโมงต้องหาของกิน
feel แบบเด็กอนามัยอะแบบตื่นมาต้องกินข้าวนะลูกเดี๋ยวไม่มีสารอาหารไปเลี้ยงร่างกายแล้วจะไม่มีแรง
แต่ทุกวันนี้ลูกกินไข่ลวกทุกวันนะ นี่เราสั่งข้าวมันไก่ให้หลินแล้ว คือข้าวมันไก่เจ๊อ้วนเป็นข้าวมันไก่ที่ อร่อย
ง้างมานึกว่าจะเล่นมุกอะไรรอฟัง
กินไม่ทัน ก็คือเราสั่งข้าวมันไก่แล้วก็เป็นข้าวมันด้วย เพราะว่าปกติสาวๆจะกินข้าวมันไก่แต่ว่าเป็นข้าวแบบข้าวไม่มันเขากลัวอ้วน
No
แต่ว่าถ้าเกิดคุณหลินไม่กลัวเราก็คือสั่งข้าวมันไก่มาเลย แต่ตอนนี้ ดูด้านหลังของเราคิวแน่นมาก
ช่วงเที่ยงอะเนาะ
ขอบคุณค่ะ คือแถวมอเกษตรจะมีของกินเยอะมากๆ แต่ว่าที่มากินข้าวมันไก่เพราะว่า ช่วงนี้ชอบกินข้าวมันไก่
กินเหรอ
และตอนที่น้องถามคืออยากกินข้าวมันไก่ อร่อยไหม น้ำจิ้มเผ็ดได้อีกกว่านี้ไหมคะ อิ่มแล้วหมดเกลี้ยง น่าจะถึงเวลาที่เราต้องไปเดทแล้ว แต่ว่าขอติดเราไปด้วยได้ไหมจ๊ะ
อ่ะก็ได้ก็ได้
เพราะว่าไปเลยค่ะไปเลยค่ะ โอเคแล้วในที่สุดเราก็ถึงแล้วค่ะ นี่ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่
พิพิธภัณฑ์ Contemporary มัว
Museum of Contemporary Art นะคะ
พิพิธภัณฑ์ศิลปะไทยร่วมสมัยจ้า
ใช่ก็จริงๆเราอะชอบ Contem Art แต่ยังไม่เคยเดินที่ไทย ก็จะมาดูกันว่าที่โมค่าจะเป็นยังไงนะคะ
จำได้ปะ
ไดอะล็อกของหลินศิลปะยืนยาวชีวิตสั้น แล้วก็เมื่อกี้คุณหลินให้เรา
ถ่ายรูปไปแล้ว
เป็นแบบให้เราแล้วนะคะ ก็ มีรูปแล้ว จริงๆตั้งแต่บอกก่อนว่าตั้งแต่เข้ามาคือชอบมากเพราะว่าอันนี้จะเป็นแนวที่เรากะว่าเดี๋ยวเราสร้างบ้านใหม่อะค่ะเราจะเอาโถงสูงประมาณเนี้ย นะคะ
ความคิดเขา อาย สวยสูงแบบ185มาริยามาริยา
เฮ้ยมาโอเค ไปค่ะเราจะไปเริ่มดูงานอาร์ตสักชิ้นแรกนะคะ คืออย่างเวลาเราไปเที่ยวอาร์ตเมืองนอกอย่างเงี้ยมันก็จะแล้วแต่ใช่ป่ะว่า
ฉันอยากถ่ายรูปอะแต่ว่ามันต้องใช้ความสามารถอะคือฉันอะต้องอยู่ตรงเนี้ย เธอจะถ่ายได้เธอต้องขึ้นไปเลยเลื่อน
เออสวยสวยสวย ไปอีกไปอีกไปอีกพี่หลิน
นี่คือแบบรวมหน้ากากเยอะมากเลยนะมีทั้งแบบของไทยแล้วก็มีแบบเหมือนไม่ใช่ของไทยด้วยปะ
เป็นรามเกียรติ์
นี่ไงอ๋อนี่ไงหน้ากากรามเกียรติ์และ
รามเกียรติ์แต่ว่าไม่ได้มีชื่อค่ะ เราอะเคยคิดนะว่า museum ของต่างประเทศอะมันเป็นที่เดทใช่ป่ะ ใช่คนต่างประเทศเขาไม่ได้แบบโฟกัสที่จะไปห้างอย่างเดียวอะห้างมันเหมือนแบบสถานที่เอาไว้แบบไปกินข้าวแต่ว่า เขาจะชอบไปเดทกันที่แบบ museum เราชอบรูปนี้มากเลยนี่คือภูเขาทองใช่ไหม นี่ไงรถเมล์รถตุ๊กตุ๊ก สวยมากเลยนะ คือมันคือการป้ายสีป้าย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 แบบลงมาแล้วคือแบบมันได้ความรู้สึกแบบอ่ะรู้เลยว่าอ่ะเนี่ยมอเตอร์ไซค์แล้วดูแบบมีชีวิตไหม ดูมีชีวิต
ถ่ายให้หน่อยดิ
เพราะว่า detail เขาเยอะมากเลยค่ะแบบพอเข้าไปดูในเรือแต่ละลำก็มีแบบมี detail อะแล้วคือภาพวาดขนาดใหญ่ขนาดนี้ วาดยังไงนึกออกว่ากว่าจะวางจุดตรงไหนคืออะไรแล้วมัน detail มาก นี่เป็นห้องนิทรรศการที่จัดเกี่ยวกับนางวันทองนะคะ ซึ่งหลายๆคนจะแบบว่าชื่อที่แบบจำติดหูว่าแบบนางวันทองสองใจ แต่เมื่อกี้เราอ่านด้านหน้าคือเหมือนแบบเขาอยากจะให้พูดว่าเป็นนางวันทองแสนดี จริงๆแล้วแบบในมุมของนางวันทองก็คือแบบเสียสละอะไรอย่างเงี้ยแบบก็จะมีสตอรี่ของนางวันทองนะคะ ทุกคนก็ต้องมีเหตุผลในทุกการกระทำ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้น3กัน เราอยู่ที่สะพานข้ามจักรวาลจ้า
แล้วถ้าเกิดใครเห็นใน IG นะคะ ที่เวลาแบบเช็คอินที่นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมยอดฮิตเป็นแลนด์มาร์ค
ยอดฮิต
ซึ่งมันก็สวยจริงๆค่ะ มาพี่หลินไปยืนสิ โอเคค่ะ
จู
อันนี้น่ารักเหมือนแบบเพิ่งตื่นนอนมาอยู่ในนี้แบบ
เนี่ย work
อ่ะเขาอยู่ตรงนี้เขาอยู่ตรงนี้ เออ โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปตรงนี้เป็นนิทรรศการหมุนเวียนนะคะ
ก็คือจะเป็นงานพอสเลนหัวใจทั้งหมด1,000ดวง ซึ่งงานเนี้ยคืองานชื่อว่าสายฝนเหมือนแบบเป็นฝนหลวงที่ร.9ได้แบบท่านได้คิดค้นขึ้น
จุดประสงค์เราก็คือการถ่ายรูป ด้านในจะแบบเป็นการเดินลักษณะเหมือนตัวยู แล้วก็สามารถใช้เทคนิคอะไรก็ได้เลย เปิดแฟลชก็ได้
ยกเว้นห้ามเหวี่ยงกล้องไปมาเพราะว่างานมันเป็นงานที่แขวนลงมาไงไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะเสียหายหรือแตกได้อนุญาตให้เข้าได้ครั้งละ2คนรอบละ5นาทีถ้าใครจะมาคือต้องรีบมาจองนะจ๊ะ
มันไปเกี่ยว ใช่ แล้วตอนนี้ก็ได้คิวของพวกเราแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวจะเอารูปสวยๆมาฝาก
เอาไง ก็คือต้องค้น เดี๋ยวฉันถ่ายแกก่อนนะ เฮ้ยน่ารักคือมันมีดาวปิดตาแกข้างนึงอะ
เออ
สูงไม่ได้
สู้ไม่ได้พี่
เฮ้ยนี่ก็ดีนะแคมเปญ
อ่ะมา ฉันถ่ายให้แก เฮ้ยฉันว่าตรงเนี้ยก็สวยนะเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> รู้สึกแบบว่า ข้างในมันมืดมากแล้วเราก็โดนแฟลชเยอะมากเราก็ออกมาข้างนอกแบบ อ๋อ ได้เยอะมากเลยค่ะอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการ create แล้วว่าแบบเราจะถ่ายรูปอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย รูปที่ได้มาก็จะประมาณนี้
อันนี้คือมีตั้งแต่รุ่นใช้แฟลชกล้องใช้แฟลชมือถือปิดแฟลชกล้องเปิดไฟฉาย
แล้วเปิดไฟแล้วส่องกันเองแล้วแต่เทคนิคอ่ะ
ใช่อยากจะบอกว่าถ้ามากับเพื่อนมันก็จะสนุกมากเพราะว่าเราสามารถแบบว่าเราสวยในเทคนิคไหนเทคนิคไฟฉายหรือเทคนิคแฟลชอะไรอย่างงี้
นึกออกปะ ใช่ อันนี้คือความภาพคู่ คนหนึงถือไฟส่องเป็น silhouette ตัวเอง คนหนึงถ่ายกับกระจกอะไรคือมันก็จะมีการเล่นกับแบบ ไฟ กระจกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
แต่ว่าถ่ายรูปสวยมากจริง อันนี้ก็คือห้องของชั้น 5 ซึ่งเป็นแบบชั้นสุดท้ายของพิพิธภัณฑ์ ริชาร์ดกรีนซึ่งตอนแรกฉันก็ฟังเป็นริชาร์ดเกียร์ฉันก็อ้าวเขาเลิกเล่นหนังแล้วเหรอสรุปอ๋อไม่ใช่จ้าริชาร์ดกรีน
งานจิตรกรรมเขาแบบสวยจริงๆนะคือแบบ detail รายละเอียดคือแบบว่าผ้าคือมีความพริ้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเส้นขนของพรมอะไรอย่างเงี้ยแบบคนที่อยากจะมาแล้วอยากจะแบบได้รับความรู้ด้วยจริงๆอ่ะเขามีเหมือนให้จองวิทยากร700
อืม
บาทจะได้2 ชั่วโมงก็คือแบบว่าจะแบบจัดเป็นกรุ๊ปมาหรือจะเป็นคู่เป็นเดี่ยวมาได้หมดเลย
พาทัวร์แล้วก็พูดถึงประวัติแต่ละอย่างแต่ละชั้นอย่างละเอียดอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ เพราะว่าผลงานศิลปะแต่ละชิ้นก็จะมีที่มา มี inspiration ของศิลปินแตกต่างกันอะไรเงี้ย ก็สามารถติดต่อได้ แต่ว่ากลุ่มหนึ่งเนี่ยตอนนี้เขาจะจำกัดไม่เกิน 10 คน จริงๆแล้วว่ามันก็เป็นอีก way นึงว่าถ้าเกิดมาเที่ยวแล้วก็จะได้รับความรู้ด้วย
สำหรับใครที่มาก็อยากให้ช่วยกันแบบรักษาความสะอาด
ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นหนึ่งในไม่กี่คลิปที่เราพูดเบานะคะ ก็ต้องให้เกียรติสถานที่ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าฉันพูดเบามากเลย